เคค่ะ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีผู้ช่วยพิมพ์หลานเศรษฐา ซึ่ง ทุกอย่าง
บรรยากาศที่บ้านย่าพี่มาวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กๆทีมเดิม ขอเชิญทุกท่านนั่งตบหมอบเลยนะคะ
วันนี้เราได้สนุกสนาน
ขอเชิญแม่ๆทุกท่านนั่งตบหมอบเลยค่ะ ประจำที่ค่ะ
จบอีกแค่นี้ก็ขอเชิญ
ปู่ทวดท่านประจำที่ก่อนเพื่อนเลยค่ะ
นั่งลงนะครับ
ขอเชิญประธานในพิธี ขอเชิญประธานในพิธี
ขอเชิญเข้าไปนั่งตบหมอบนะคะเดี๋ยวจะทำการถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระทึกค่ะ เดี๋ยวจะทำการถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระทึกนะคะเชิญค่ะคุณสายชน
โอ้ยคนละลายเจ้าภาพก็ยังไม่นั่งเลยนะเจ้าภาพก็ยังไม่นั่งเลย เอาขอเพลงก่อนขอเพลงก่อนนั่ง ได้ยินแต่ตับตับงับงับ
ยังมาแล้วอยู่บ่ตับตับนะ ยังอยากตับตับอยู่
ขอเชิญ รับประทานอาหาร ขอเชิญท่านประธานคุณพ่อพิมพ์หลานเศรษฐานะครับเป็นประธาน
หัวเราะแบบพอใจแล้วผู้ใหญ่บ้าน
สมมติเอาเด้อมื้อนี้สมมติเอาทุกสิ่งทุกอย่างก็สมมติเอานะครับ
ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติบ่ะ
ใช่วันนี้เราจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วย
โอเคค่ะ
ยกมือเลย
โอเคค่ะ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีผู้ช่วยพิมพ์หลานเศรษฐา ซึ่ง ทุกอย่างก็สมมติเอานะครับสมมติเอา
หนูไม่ตัดนะช็อตนี้หนูไม่ตัด
สมมติแทน ทุกอย่างอยู่ที่ผู้ใหญ่เอาหนึ่งสองสาม กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้ช่วยพิมพ์ลานเศรษฐา เป็น ประธานในพิธีในการเลี้ยงส่งคุณสายชน แล้วก็ ทั้งเลี้ยงส่งเลี้ยงต้อนรับนะครับเราถือโอกาสเอานี้เลยแล้วก็ ชาวบ้านจำปาดงทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานในวันนี้ จะสังเกตได้ว่างานในวันนี้เราได้รับแสงสีเสียงจากท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์มูลค่านะครับ80 บาทนะครับ 80 บาทนะครับ ก็ทำให้เรามีความสุขได้นะครับอยู่แบบพอเพียง นะครับสำหรับวันนี้ นะครับมัน มีเรื่องราวหลายอย่างนะครับที่ เรากับ คุณสายชล FC ลุงพลที่ได้มา รู้จักบ้านจำปาดงนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้เดินทางมาแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าประทับใจหรือสงสัยนะครับ ท่านก็เลยมาอีกครั้งครั้งที่สองนะครับ สงสัยคนนอนดึกหรือสงสัยยังไงไม่ทราบ
คะพูดออกจากใจนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ขอเชิญ ลูกสาวนะคะ คุณสายชล สารพลนะคะ FC จาก ชลบุรีค่ะ FC ลุงพลป้าแตนค่ะ ตอนนี้ก็เป็น FC ชาวจำปาดงไปแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอเชิญนะคะ ต่อไปคิวต่อไปนะคะ ขอเชิญมาพูดความในใจ ความประทับใจมากี่ครั้งแล้วของจำปาดงค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญพูดความในใจนะคะ ว่ามากี่ครั้งแล้ว มากี่ครั้งแล้ว ประทับใจจำปาดงยังไง ประทับใจตอนตี 1ตี 2ที่ปลุกไหมคะ
นะครับก็ ขอความในใจคุณแม่สุบ้าง รู้สึกว่าหน้าจะคล้ายๆกันนะครับ ผมดูแล้ว ถ้าผมรักนี่ผมรักทั้งสองคนเลยนะ <laughs> โอเคนะครับอ่ะหยอก
ค่ะแม่สุก็ดีใจค่ะที่ ลูกสาวคนนี้ มาหาเราบ่อยๆ แม่ๆทุกคนรักลูกสาวคนนี้ไหมคะ ใครรักขอเสียงหน่อยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้มีแต่
ดีใจค่ะแม่สุก็ดีใจที่ทุกคนมา โอ้ยคือเอามาบ่อยแท้น้ำแดง
อันนี้โซดาแดงนะคะ
เอาโรบัสไปเลย ไปเที่ยวเมืองชล ศึกษาดูงาน
ค่ะแล้วต่อไปก็ให้ลูกสาวเป็นคนพูดเนาะ แม่สุรักแล้วรักลูกสาวคนนี้รักรักมากเลยค่ะรักไหมคะจุ๊บจุ๊บ
ประมาณละ
แม่มาก็รักอยู่นะคะ ขอเชิญความในใจนะคะ ความในใจความประทับใจที่มาจำปาดงมากี่ครั้งแล้ว เราชาวจำปาดงก็ยินดีต้อนรับนะคะ เนาะใช่ไหมคะแม่แม่นางรำ <laughs> ขอเสียงหน่อยค่ะ Love you ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสายชน ไม่ว่าจะเป็น FC ลุงพลป้าแตน ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐกมลพุทธซ้อนหรือพีเตอร์ค่ะ เราชาวจำปาดงยินดีต้อนรับนะคะ ขอเชิญค่ะ Welcome to จำปาดงค่ะ <laughs> Love you ขอเชิญนะคะ ขอเชิญ ตอนนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานชาวจำปาดงแล้วนะคะ ขอเชิญพูดความในใจ มาจำปาดงกี่ครั้งแล้ว ประทับใจจำปาดงยังไง ยังไงก็แม่แม่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่พ่อเหมา พ่อเทิด พ่อพิมพ์ พ่อธานีค่ะ <laughs> ค่ะ ขอเชิญค่ะ ความในใจค่ะ ขอเชิญค่ะ
เอามีไม้ตัวเดียวไป
อันดับแรกก็สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็น FC แม่ๆเป็นลูก เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนสถานะแล้วค่ะ เป็นลูกเป็นหลานแม่ๆพ่อๆจำปาดงนะคะ ขอเสียงพ่อๆหน่อยค่ะ
พูดน้อยแก้ปากหนัก
พ่อพ่อค่ะ
ผู้ใหญ่เทิดยังอยากจะพูดอีกนะครับ
ความในใจผู้ใหญ่เทิด
ความในใจ
เดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งให้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ FC แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลูกหลานบ้านจำปาดงแล้วนะครับ
เป็นลูกเป็นหลานเนาะ ค่ะ
แจ้งให้ผู้ใหญ่เหมาได้รับทราบเข้าทะเบียนนะ จะได้บันทึกเข้าทะเบียนบ้านเลย ใช่ไหม หมู่ 5หมู่ 6เข้าบ้านเลขที่ไหนก็ พูดถึงนะครับ ก็คือว่าเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งที่มาบ้านจำปาดงนี่บ่อยนะครับ แล้วก็ อ๋อ ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกแนะนำผู้นำนะครับ ก็ผมเห็นตอนแรกก็ FC เนาะ FC ตอนนี้ก็คิดว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งเป็น
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เป็นน้องสาว
เข้ามาใน จำปาดงของเรา
เป็นลูกเป็นหลาน
เห็นครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2แสดงว่าจำปาดงเราเนี่ยขายได้
ค่ะ
นะถ้าเห็นครั้งเดียวมาแล้วไม่มาอีกเนี่ยแสดงว่าจำปาดงนี้บกพร่องแล้วนะก็พิจารณาทีมงานนะ
นิสัยดีใช่ไหมคะผู้ใหญ่ ตอนนี้มา ค่ะตอนนี้มาครั้งที่
ครับผม
4 แล้วเนาะ
ใช่ครับก็
ค่ะ ก็จะมา
FC ทุกท่านนะครับ ที่มีความรู้สึกกับจำปาดงเราก็แบบพี่แบบน้องนะครับต้อนรับทั้งผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับแนะนำผู้นำของที่ของเรานะครับ ก็ยินดีเสมอนะครับ ก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับน้อง สายชน
ค่ะ
คนงามนะ
ค่ะ
ก็เป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งในจำปาดงหมู่ห้า
พี่มาก็คนงามเหมือนกันนะคะ
งามทุกท่านทุกคนนะครับ งามทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็เอาก็ขอมอบไมค์ให้ ผู้ใหญ่เหมานะครับผู้ใหญ่เหมา
อันนี้ก็ขอเชิญนะคะ ผู้ช่วยธนีค่ะ มาพูดความในใจค่ะ ประทับใจยังไงค่ะ ขอเชิญค่ะ ผู้ช่วยในธานีค่ะ อย่าคาแต่กินหลายค่ะ ขอเชิญผู้ช่วยธนีหรือแม่ดีก็ได้ค่ะเป็นตัวแทน เนาะแม่ดี
คุณแม่ดีนะครับเป็นตัวแทนก็ได้
ค่ะแม่ดีค่ะแม่ดีหรือว่า
มากล่าวความในใจ
ที่ว่าคุณสายชนจะบอกว่าแม่นางรำรถไถค่ะก็ขอเชิญความในใจค่ะปะค่ะ
สักนิดครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางรำทุกคน รักนะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจ ดีใจค่ะดีใจที่คุณสายชล จำปานะคะ ยินดีรับเสมอนะคะ รักเหมือนลูกเหมือนหลานค่ะ
ไม่ว่าจะมาตอนไหนปีไหนเดือนไหนแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ
โลก
ค่ะปีนี้มากี่ครั้งแล้วคะปีนี้มากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแล้วค่ะ
ปีนี้มา4 ครั้งแล้วค่ะปีหน้าก็จะอาจจะเป็น8ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมาซื้อที่ไม่เป็นไรผู้ใหญ่เทิดแบ่งที่ให้ค่ะ1 ไร่ อันนี้น้ำแดงอะไรคะ โอ๊ยแดงโซดาไหมคะถนัดค่ะแดงถ้าแดงโซดาค่ะ
ที่มาดื่มน้ำแดงแล้วก็ขอให้ ทุกท่านได้รับประทานอาหารกันนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ สังสรรค์นะครับสัก5 นาทีแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
อีก นางรำคะแม่แม่นางรำแม่แม่นางรำอีก10 นาทีกลับบ้านใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆ ก็ช่วยล้างจานหน่อยนะคะ
เรื่องที่สองสาม ครับตอนนี้ไม่เรามี3ตัวนะครับ
ไม่นิ่งกันค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่เทศอิ่มแล้วนะทีนี้
อันนี้ก็ขอเชิญ
กวนหน้าด่างนะทีนี้
JD เปิดเพลงใช่ไหมคะ JD จะเปิดเพลง DJ เหมา
วันนี้นะครับก็เราก็สังสรรค์กินให้อิ่มให้สุขสนุกสำราญแล้วก็ใครอยากร้องเพลงอะไรก็บอกมาได้เลยครับจัดให้เต็มที่นะครับวันนี้
อันนี้คุณ เด็กหญิงนุ่มแรงเชียร์แรงใจนะคะ
อ๋อ แรงเชียร์เดียวใจนี่ประธานใหญ่ ตีมศักดิ์ นะครับ ก็กินแล้วบอกเนี่ยอันลาบไก่เป็นนั่นเลยลาบไก่โบราณ แซ่บนานเห็นว่าแล้วแซ่บ
ไม่ถือไมค์แล้วไม่อยากจะวางนะยกเว้นร้องเพลงค่ะร้องเพลงไม่เป็นค่ะ แดนค่ะได้อยู่ค่ะ
ใครเนี่ย
ก็ขอบคุณที่มานะครับขอบคุณผู้ใหญ่เทิดนะครับ
อันนี้ ร้องเพลง
คนละเพลงละเพลงนะใครไม่ได้โดนปรับนะครับใครไม่ได้โดนปรับ โดนปรับไม่ได้ปรับเป็นเผื่อนะปรับเป็นขวดนะ เพราะว่ามันเยอะไม่มีแรงปรับต้องปรับเป็นขวด
ผมว่าไม่เยอะไปนะครับเอามามันคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะไม่มีระบบนะครับ
เอาขอบคุณ
<laughs> นั่งก่อนเดี๋ยวผมเชิญนะครับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ทีละคนนะ โอเค คุณสายชนกล่าวหน่อยนะครับ มีความในใจยังไง
อันดับแรกนะคะ